สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ออกมาสีข้าวซอยอ้ายครับ ออกมาสีข้าวซอยอ้ายอยู่นา แล้วก็ไปสีข้าวซอยพี่ชาย แล้วก็ไปสีข้าวซอยพี่สาวครับ เอานกเจ้าเพชรลำพูนครับ มาใส่ไว้ข้างถนนนี่พี่น้อง เนี่ยต้นผักเกษตรนี่ครับ พอดีสีข้าวแล้วก็เลยมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ขี่มอไซค์มาจอดไว้นี่ครับ อันนี้ก็เป็นถนนครับนี่ ถนนลูกรัง ถนนลูกรัง สีข้าวแล้วก็เลยมาเบิ่ง สิพาเพิ่นเมือครับ ช่วงเช้า 4 โมงเช้า นี่ใส่ไว้ต้นนี้ครับพี่น้อง เจ้าเพชรลำพูนครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับผม บ่ได้ฟังฮอดหยัง บ่ได้เป็นหยัง ใส่ถิ่มไว้เลยครับ ตั้งแต่เช้าพุ้น จักสิเป็นจั่งใด เจ้าของนาเพิ่นก็ปล่อยควายออกมาเลี้ยงครับนี่ เจ้าของนาเขาเจ้าก็ปล่อยควายมาเลี้ยง <laughs> เป็นไหนมาเบิ่งบ่ขันครับ เฮ้ย ใส่เสี่ยงดวงไว้ ถิ่มๆ ไว้ครับ มันมีนกเสียงน้อยอยู่นี่ มีอ่างอยู่ข่วมหนึ่งครับ มาเกี่ยวข้าวเห็นประจำ เอาเบิ่งกันเนาะนะครับ ว่าเป็นจั่งใด เอา คือบ่มีหยังครับ นี่ ใส่ไว้นี่ครับ คือมิดอิงติ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ เจ้าเพชร อู้ เรียบร้อยครับ เพนียดลั่นแล้วพี่น้อง เห็นดิ้นๆ แล้วครับ จักสิแม่นนกเขาบ่แม่นท่อนละ เอา มันหมานแล้วครับ เจ้าเพชรลำพูนครับ นะครับ เดี๋ยวขาตั้งกล้องบ่ได้เอามา เดี๋ยวหยุดคลิปเอานกลงมาก่อนครับผม ลุ้นนำกันว่าสิแม่นนกเขาบ่ครับ หมานแล้ว หมานแล้วครับ ใส่ <laughs> เสี่ยงดวงไว้ใกล้ๆ คนนี่ก็ยัง เอา ฟุกแล้วครับพี่น้อง ลุ้นว่าสิแม่นนกเขาบ่ ขอเวลาเอานกลงก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับ โอ้ย กล้องบ่แจ้งติด จักแม่นติดแต่เหิงครับ ใส่ไว้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าพุ้นพี่น้อง นี่ ใส่ไว้แต่ 7 โมงเช้าครับ บาดเบิดเอาโลด นี่คือเจ้าเพชรลำพูนครับ ตัวหลานส่งมาให้ตั้งแต่ลำพูนครับ อยู่นำผมนี่เป็นแต้มที่สองครับ เอาออกมารถครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ย จักแม่นติดแต่เหิงครับพี่น้องเอ้ย บาดเบิดครับบาดนี้ อันนี้มันนั่นเส้นน้อยครับ ด่างตบเส้นน้อยพุ้น อันนี้คือสิแม่นเพิ่นตีใส่กับขอบอันนี้ครับ แม่นตัวเสียงน้อย แม่นตัวเสียงน้อยจันๆ มีอ่างนำบ่น้อครับนี่ เอา ถือว่าหมานแล้วครับ เจ้าเพชรลำพูนครับ ขออนุญาตปลดนกก่อนครับ เอาครับ ปลดออกมาแล้วครับผม นกผู้อยู่ครับ มันฮ้องออกๆ แล้วก็ตะเข็บดากทีนะครับ นี่ โอ้ย จับมือเดียวนะครับ ถึงจับกล้อง ข้ามดากดีๆ ครับ เหลียงเออเฮอพี่น้องพุ้น ข้ามดากนกตัวนี้ครับ เอา มาแล้วครับ พบพ้อกันในคลิปหน้าผม มื้อนี้หมานแล้วครับ เจ้าเพชรลำพูนนะครับ อยู่นำผมเป็นแต้มที่สองที่หลานส่งมาให้ครับ เป็นนกเฮ็ดเรื่อยๆ บ่มีคารมครับ คารมน้อยๆ นี่ ถือว่าหมานแล้วครับ แม่สีเขาบ่รู้ว่าเสียงหยังเท่านั้น ติดโดนแล้วครับ จนบาดเบิดโอรส คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม ผู้เพิ่นบ่มักต่อนกกะ ผู้เพิ่นบ่มักนกกะ เลื่อนไปเบิ่งคลิปใหม่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับเจ้าเพชรลำพูนนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หมานแล้วครับ สวัสดีครับ